แฟน ภาระในเขตอ้อมแขน ไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้ คนไม่ใช่แฟน ทำแทนไม่ได้ ค่ะกำลังเดินทางนะคะ เดินทางเดินทางนะคะ <laughs> ไปไหนกันเอ่ย ไปไหนกันเอ่ย เดี๋ยวเรามาฟังนะคะเนาะ เดี๋ยวเรามาฟังข่าว เอ้า อันนี้ไหม ไม่ใช่นะคะ เรามาฟังข่าวเหตุการณ์บ้านเมืองนะคะ <laughs> ข่าวนะคะ ล่าสุดนะคะ ของคดีนะคะ ดังนะคะ ที่บ้านสีกอนะคะ นี่ไหนละโทรศัพท์เครื่องนั้นนะคะ <laughs> ขับรถไปนะจ๊ะ ตอนนี้นะคะ รู้สึกว่าอะไรอะไรนะคะเนาะ ความจริงก็คือหนีความจริงไปไม่พ้นนะคะแม่ๆพี่น้องเอ้ยนะคะ เพราะว่ามันมีข่าวเก่านะคะ เยิ่มย้อนมานะคะ ใครที่เป็น FC หรือติดตามข่าวนะคะ ในคดีนี้นะคะ จะนึกแล้วก็จำทุกอย่างแล้วก็ตอนนี้นะคะ ในช่อง YouTube นะคะ ที่ออกข่าวสมัยก่อนนะ ทุกคนก็เข้าไปนะคะ ไปคอมเมนต์ไปอะไรมันก็เด้งให้ทุกคนเห็นนะคะ ตลอดเวลานะคะ มีทุกอันเลยนะคะ ตอนนี้หลายคนนะคะ ก็จะคนที่ไม่ได้ติดตามข่าวแต่แรกนะคะ ก็จะไม่ค่อยเข้าใจนะคะ แต่สำหรับคนที่เป็น FC นะคะ จะเข้าใจแล้วก็จะฟังนะคะ อันนี้พูดในฐานะตัวเองเป็น FC นะคะ ดูข่าวแต่วันแรกนะคะ ในฐานะที่เป็น FC นะคะ เราเป็น FC เราก็จะฟังข่าวดูข่าวเนาะ ก็เหมือนดูข่าวทั่วไป แต่ข่าวนี้มันพิเศษไม่รู้นะมันเป็นเพราะอะไรนะคะ อาจารย์หอมนะคะ ไม่เคยออกบ้านไปไหนมาก่อน แล้วก็ดูข่าวทั่วไป แต่ข่าวนี้มันเป็นอะไรไม่รู้นะ มันอาจจะเป็นเขาเรียกว่าชาติปางไหนเราอาจได้เป็นพี่เป็นน้อง หรือว่าไม่รู้นะ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะเนาะ มันไม่เคยออกบ้าน ไม่เคยคิดจะออกบ้านด้วยซ้ำนะคะ สุดท้ายตัวเองดูข่าวนะคะ ข่าวดังกกอกนะคะ ดูไปดูมานะคะ งานการไม่ทำเลยค่ะ ทิ้งทุกอย่างนะคะ ทั้งที่ตัวเองนะคะ เป็นคนที่มุ่งมั่นกับงานมากเลยทำแต่งานแต่งานนะคะ สุดท้ายก็นะคะ เดี๋ยวเรามาดูสุดท้ายนะคะ ก็กลายเป็นดูข่าวนะคะ จนไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ดูจนไม่ลืมหูลืมตานะคะ อันนี้เนี่ย เรามาดูข่าวนะคะ ย้อนหลังมีข่าวเยอะนะคะ ทุกคนอย่าเพิ่งตัดสินนะคะ ตอนนี้นะคะ ทุกอย่างนะคะ มันความจริงก็คือความจริงนะคะ เดี๋ยวมาฟังอันนี้ดีกว่าเนาะ วันเกิดก่อนนะคะเนาะ